ลุกเป็นไฟขึ้นมาเธอตาฉันละในพริบตา
โอ้ยนึกว่าจะมีแบบว่า
โชว์กีตาร์โชว์กีตาร์
โอ้โชว์กีตาร์
โอ้ แม่
เอ้ยสุดยอดอ่ะ
จะเล่นอย่างนี้ก็ไม่บอกนะ
เออมีโชว์กีตาร์ด้วย
นะครับต้องขอบอกคุณผู้ชมนะว่านั่นแหละที่เราจะได้ไปเจอกันนะครับคุณผู้ชมครับและในสัปดาห์นี้นะฮะเราไปตามหามาทั่วประเทศแล้วครับกับ วี ที อาร์ ของเรานะฮะที่ไปถามนะครับว่าคุณ
อ่าว่าคุณนะคะ
ถูกทิ้ง
เออ
หรือว่าคุณจะทิ้งเขา
นั่น อ่ะพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเราไปดู วี ที อาร์ กันเลยค่ะ Yeah
H sharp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  H sharp H sharp
H sharp
H sharp H sharp
H sharp
โสดครับพร้อมที่จะโสดครับพี่ตอนนี้ถ้าเกิดมีแฟนแล้วเนี่ยมันจะต้องติดยึดติดอยู่กับแฟนเราก็ไม่มีชีวิตที่เติบโตขึ้นไปนู่นไปนี่ได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยห่วงมีแฟนถ้านับจากเด็กก็ประมาณสิบกว่าคนเราคงไปกันไม่ได้แต่มันมัน basic พี่อันนี้ basic โดนทิ้งก็เขาก็บอกเราไงว่าเราเขาบอก <laughs> สับกันอยากเป็นแบบว่าอยากให้เขาบอกเราดีกว่าเพราะเราบอกเขาทีไรเรารู้สึกผิดตลอดเจ็บไหมคนไหนรักมากก็เจ็บมากบอกเลยเขาก็ไม่เจ็บเท่าไหร่
โสดค่ะโสดก็ไม่มีใครมาจีบอะหน้าตาเป็นอาวุธมั้ง
หนูโดนทิ้งตลอดค่ะไม่ต้องผูกมัดกับใคร
ไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนมาห้ามไปเที่ยวไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
สองคน
ประมาณสี่สี่คนทิ้งก็ก็ไม่ได้ทิ้งก็แบบก็บอกเลิกอะไรอย่างเงี้ยเลิกเลิกหมดเลยเลิกกันเถอะแค่นั้นแหละอยากทิ้งเขา
อยากทิ้งเขา
โสดค่ะมีคู่รักแล้วมาเหนื่อยหน่ายใช่อยากอยู่กับเพื่อนอยู่คนเดียวด้วยเล่นกับหมาไม่ต้องเจอปัญหางองแงงถูกทิ้งสามคนไม่เรียกว่าแฟนด้วยถูกทิ้งสองคนทิ้งเขาหนึ่งคนคุยด้วยแล้วเหมือนคุยกับก้อนหินนะมันเงียบๆอยากเป็นคนถูกทิ้งว่าเราจะได้ไปเจอโลกใหม่เจอคนใหม่
โสดค่ะมีเวลาอยู่กับตัวเองดูแลตัวเองรักครอบครัวมากขึ้นมีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่กินข้าวที่บ้านเหงาสิแต่ว่าก็มีเพื่อนไหมโอ้ยมีมีแค่คนเดียวทิ้งเขาค่ะบอกว่ามันอยู่คนเดียวสบายใจกว่าอยากบอกเลิกเขามากกว่ากลัวทำใจไม่ได้อะ <laughs> คือถ้าเขามาแบบมาบอกเลิกเราใช่ปะเรากลัวเราแบบเออดะทำใจไม่ได้เลย
โสดค่ะ
โสดค่ะ
โสดค่ะหาไม่ได้ยังไงก็ได้ทุกอย่างเขาไม่เขาไม่ชอบเราหนูไม่เลือกเขาเองค่ะ
ไม่มีใครจีบ พี่ดูหน้าด้วยไม่รู้อ่ะก็มีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ชอบชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่นิดนึงเขาชอบเด็กไปไหนก็ได้วันไหนเมื่อไหร่ก็ได้กับใครก็ได้
ก็ทำอะไรตามใจเราได้อะ
มันก็มีพันธะผูกพันของพี่เราอยากจะไปไหนเราก็ไปหล่อรวยโง่มีอยู่พี่ มันมีแฟนมากี่คนคนเดียวเขาบอกเลิกเราว่าเขาทนนิสัยเราไม่ได้ก็ต้องยอมรับอ่ะก็เขาไม่เอาเราแล้วอ่ะก็ hurt นะเราก็ต้องอยากเป็นคนบอกเลิกเขาสิพี่เราต้องอยากเป็นคนที่ดีกว่าเขาไม่ใช่ให้เขาบอกว่า เราดีไม่พอ
ถูกบอกเลิกทำใจง่ายดีตัดใจไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
ประมาณสองสามคนก็มีทั้งบอกเลิกด้วยแล้วก็ไม่ได้บอกเลิกด้วยแล้วก็หายไปด้วยอะไรเงี้ยมีทุกแบบถ้าเลิกได้ก็อยากเป็นคนบอกเลิกมากกว่าบอกเลิกเขาอ่ะมันสมมติถ้าเกิดเราเราเสียใจอะไรเงี้ยใช่เราบอกเลิกเขาไปก็แบบเราก็เสียใจเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเรา ไปเพราะว่าเราไม่เสียใจ
โสดค่ะ ไม่มีใครไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาจีบจริงจังชอบผู้ชายยังไงเหรอคะจริงๆเราไม่ได้มีสเปคแค่ถ้าเข้ากับเราได้ก็พอโสดดียังไงได้อยู่กับเพื่อนได้ใช้ชีวิตส่วนตัวเคยมีสักกี่คนเหรอประมาณสามคนโดนบอกเลิกก็เขาขอโทษอะไรเงี้ยอยากเป็นคนบอกเลิกเพราะมันจะได้ไม่เจ็บเราชิงก่อน
นี่เราจะทิ้งแล้วบอกไปเลยว่า
เราเลิกกันเถอะ
ชูวับชูวับโว้โว้โว้
เฮ้ย จะมาชูวับได้ยังไงอ่ะก็แบบว่าเขาโดนบอกเลิกอ่ะเขาถูกทิ้งอ่ะ
คนถูกทิ้ง
เออนะฮะไม่ว่าจะคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะฮะต้องขอบอกครับว่าวินาทีนี้นี่มันไม่ขีดจำกัดกับคำว่าโสดจริง
ๆใช่แต่เมื่อกี้แอบเห็น วี ที อาร์ นะมีหลายคนเขาก็บอกนะคะว่าเนี่ยมีหน้าตาเป็นอาวุธอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยโดนทิ้งตลอดน่าสงสารนะอย่างเงี้ย
หน้าตาเป็นอาวุธคือยังไงฮะ
ก็คือหน้าตาเป็นอาวุธเลยไงเออนะคะไม่มีใครกล้าเข้าหา
ครับ
ใช่แล้ว
เอาล่ะ
อ่ะ
แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอคุณผู้ชมเรายังเหลืออีกครึ่งหนึ่งฮะที่เราไปถามมาว่าแล้วคุณล่ะคิดยังไงเหมือนกับพวกเขาหรือเปล่าไปครับ
โสดโสดโสดเพราะว่าผัวทิ้งเขาทิ้งทำไมนั่นยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้เวลามีแฟนเนี่ยปัญหาที่ตามมามันจะเยอะมากเลยนะแต่โสดเนี่ยปัญหาเดียวที่เจอคือเหงาสองคนในชีวิตเราเราบอกเลิกเขาก็บอกเขาไปว่าเออเลิกกันเถอะไปต่อไม่ได้แล้ว อยากเป็นคนบอกเลิกเพราะว่าทำให้เราดูแบบว่ามีความมั่นใจไง
โสดค่ะอยากอยู่ชีวิตคนเดียวอย่างเงี้ยดีกว่าแบบไม่อยากทุกข์เสียใจอะไรอย่างเงี้ยระแวงอะไรอย่างเงี้ยอยู่โสดๆใช่ป่ะสวยอ่ะเราสวยใช่ป่ะได้แบบไม่ต้องทุกข์ไงแบบไม่ต้องร้องไห้สวยแล้ว <laughs> ทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแบบจะไปแบบกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะแบบมีบางทีที่แบบเหงาบ้างอะไรเงี้ยนิดนึงสองคนค่ะถูกบอกเลิกนะคือถ้าเราเลือกแบบจะคบใครสักคนแล้วใช่ไหมเราจริงใจกับเขาไงแล้วเราคิดว่าแบบยังไงคือเลือกแล้วเราก็ไม่อยากจะบอกเลิกเขาอ่ะเออแบบก็เราเลือกคนนี้แล้วอ่ะเฮ้ย hurt ยังอยากที่จะเป็นคนถูกนะไม่อยากไปทำร้ายเขาก็ก็เรารักเขาอ่ะก็ยังเออรักเขาอยู่แบบถึงแม้ว่าเราจะบอกเลิกเขาอย่างเงี้ยแต่เราก็เสียใจเหมือนกันน่ะ
โสดครับยังไม่อยากมีแฟนครับเพราะสลับรางไม่ถูกครับผมชอบมีหลายคนครับคือมีเวลามากขึ้นครับสามารถยุ่งกับคนอื่นได้หลายคนเลยถูกเขาบอกเลิกครับ ทำให้ดูน่าสงสารนะครับแล้วจะมีหญิงเข้ามาลุมล้อมมากเลยเขาบอกว่า ผมไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยบอกเลิกเองดีกว่าครับบอกว่าเราคงคบกันได้แค่นี้ผมไปชอบอีกคนหนึ่งแล้ว
โสดครับโสดเพราะอะไรอยากอยู่คนเดียวครับเหนือชั้นไม่ต้องการใครไม่ใครเข้าใจผมหรอก
แล้วเราเข้าใจตัวเองไหม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แค่นั้นนะฮะอยากอยู่คนเดียวครับผมทำอะไรก็ได้พี่ตามใจเลย
ผมอินดี้พี่อยู่เดียวดีกว่าเท่เหมือนใครโสดดียังไงใช่ป่ะดัด
ใช่โสดดีไงใช่มาร์คเราไม่ต้องใช้จ่ายแล้วน้อยลงไม่ต้องไปทุ่มให้ใคร
โสดโสดที่เราจะได้กำลังแขนนะพี่แขนขวาน่ะ
ทำไม
จะได้กำลังแขนขาแขนขวามากเลย อยู่กับตัวอยู่คนตัวคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวแขนขวานี่ก็ได้เยอะ
ต้องเล่นเวทต้องเล่นเวท
เล่นเวทฟิตร่างกายห้องน้ำห้องน้ำนี่จะเป็นที่ที่ดีที่สุดละ
เพราะว่ามันอบอบไง
ใช่มันได้เหงื่อเล่นเล่นเสร็จปุ๊บอาบน้ำเลย
โอ้โหพี่
นิ้วเท้าก็นับไม่พอ
ผมต้องนับก็สามปีอ่ะพี่จริง
คนเดียว
สี่คนครับ โอ้จี๊ดเลยจี๊ดเลย
คาสโนว่าอย่างเรา
โดนบอกเลิกเดี๋ยวจะเหลือหาเออดีเกินไปรู้อยู่แล้วใช่ใช่ไงเรารู้อยู่แล้วเราเป็นคนดีพี่
นับสามปีก็ไม่จบจริง
เฮ้ย
คนเดียว ถูกบอกเลิกถูกบอกเลิกเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่าก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
ประมาณ สี่ถึงห้า คนครับผมถูกบอกเลิกครับผมหายไปเลยครับพี่หายไปเลยหายไปเลยไม่ไม่พูดอะไรเลยเป็นเพื่อนก็ได้ผมยอมถูกบอกดีกว่าครับไม่อยากทำร้ายจิตใจครับ
เฮ้ยผมอยากถูกบอกเลิกเหมือนกันผมไม่อยากทำให้ใครเจ็บเพราะเจ็บแทน ก็บอกว่าคุณโชคดีนะครับที่คุณโสดเพราะคนโสดเยอะกว่าคนมีคู่ครับ
โสดค่ะก็อยากอยู่กับเพื่อนค่ะก็ได้ทำงานด้วยกันแฟนก็อยู่ด้วยกันสองคนก็เงียบๆเหงาๆไงไม่รู้อะได้ไปหลายร้านกับเพื่อนสามารถมองคนอื่นได้ก็สองอย่างบอกเลิกเขาหายเงียบไปเลยไม่มีไม่มีเฮ้ยอยากอยู่กับเพื่อนบอกว่าก็ได้บอกเลิกเขาดีกว่าค่ะเจ็บน้อยกว่าเลิกกันเถอะนะให้เราเจ็บก่อนแล้วเธอค่อยเจ็บทีหลังเราตอนนี้เราโสดแล้วนะ
วู้ฮู้จ๋าจ้า ว้าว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  อ้าวนี่
คุณผู้ชมครับ เขาก็ยังชูวับชู
วับชูวับอยู่ค่ะ
นะฮะจากที่เราฟังไปเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะ
อูเอ็มคิดยังไงฮะ
เฮ้ยอิฟชอบคนหนึ่งอิฟเห็นเขาบอกว่าที่โสดเนี่ยอยากโดนบอกเลิกเขาบอกว่าบอกเลิกเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจไงเออมีแบบว่าความมั่นใจในตัวเองในการบอกเลิกเขา
ครับแต่สำหรับของผมเขาบอกว่าอยากถูกบอกเลิกเพราะว่าเขาจะได้ไม่เจ็บเราเจ็บแทนไง
เออ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมมันเป็นคำจำกัดความนะครับของคำว่าโสดจริงๆว่ามันมีหลากหลายเหตุผลกว่ามันจะไปถึงคำนั้นครับ
ใช่ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเลยนะคะวันนี้
แต่วันนี้ฮะ
ค่ะ
เรามีปรัสนีท่านนี้ครับที่เรียกว่าเขามีคำจำกัดความว่า H sharp เหมือนกันนั่นก็คือโสดเหมือนกันเอาละฮะเดี๋ยวเราขอเชิญครับนี่วันนี้นะครับจะมาเป็นปรัสนีของเราเอาเชิญครับ
เย้ เดินแบบหน่อยค่ะ โอ้สวยเลยนะคะตรงนี้เลยนะนิดนึงนิดนึง
คือคนที่เคยหลาย
ไปอยู่ในในหัวใจคุณเชนเลยนะคะ
โปรดเธอ
เป็นไงคะเชนสวยไหม
น่ารักมากเลยครับ ผมเรียกว่าคำว่าสวยคงใช้ไม่ได้ต้องใช้คำว่าน่ารักแล้วก็น่าทะนุถนอมเล็กกระทัดรัดน่าพกพา นะฮะคุณผู้ชมและนี่นะฮะเราเอาให้ชมแบบว่าชิมลางก่อนนะครับเพราะว่าช่วงหน้าครับเราจะได้มาเจอเจอกับเธอแล้วก็พูดคุยกับเธออย่างเต็มประเด็นเต็มเนื้อหาและได้มาเล่นเกมกับเธอว่าใครที่จะได้ไปเดทกับเธอและดินเนอร์กับเธอช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ค่ะ
เธอไปที่ใดใครก็คงอิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอ